บางคนความสุขของเขาคือการได้กินของอร่อยๆ บางคนมีความสุขกับการได้ออกไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ บางคนการได้ดูซีรีส์นั่นคือความสุขที่ง่ายที่สุด ต่างคนต่างความสุข ต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง และบางคนมีความสุขเดียวในชีวิตเขาคือการเสือกเรื่องชาวบ้าน ความสุขใครความสุขมัน ขอแค่อย่ามาเสือกเรื่องของฉันก็พอ ทุกคนต่างสนใจแต่ชีวิตและเรื่องราวของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น อีก100 ปีก็จะไม่มีใครจำชื่อเราได้แล้ว แม้กระทั่งญาติพี่น้องเรา ลูกหลานเราก็แทบไม่สนใจจะจำด้วยซ้ำ อีก100 ปีก็ไม่มีใครจำได้แล้วว่าเราทำธุรกิจอะไร สร้างผลงานอะไรไว้อีก100 ปีก็ไม่มีใครนึกถึง พูดถึงสนใจเราแล้ว ว่าเราเคยเป็นใคร มาจากไหน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราทุกคนอยู่ด้วยกันไม่ถึง100 ปีหรอก เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ต้องจากกัน เดี๋ยวก็ต้องต่างคนต่างไป วันหนึ่งคุณจะเข้าใจชีวิตว่าแท้ที่จริงไม่มีใครสนใจเราหรอก ไม่มีใครสนใจทรงผมเรา รอยสักเรา รถที่เราขับ ตำแหน่งที่เรามี สุดท้ายผู้คนต่างสนใจแต่ชีวิตและเรื่องของตัวเอง อย่ามีชีวิตอยู่เพื่อเอาชนะใคร ซื้อข้าวของมาเพื่อข่มใคร หรือต้องการให้ใครต่อใครยอมรับเราเลย อย่ามีชีวิตอยู่เพื่อโกรธหรือเกลียดใคร เพราะมันเป็นเรื่องที่โคตรน่าเสียดายกับการเสียเวลาใช้ชีวิตดีๆ นั่งโกรธนั่งเกลียดใคร ล้มเหลวก็อย่าเสียใจนาน เสียเวลาสำเร็จก็อย่าภูมิใจนาน เสียเวลาอย่าดีใจหรือเสียใจกับอะไรนานๆ ยังมีคนตาบอดมากมาย อยากได้เห็นโลกที่สวยงามสักครั้ง ในขณะที่คนตาดีกับใช้ตาที่มีสอดส่องจับผิดชีวิตคนอื่น ยังมีคนแขนด้วนขาด้วนไม่รู้เท่าไหร่ อยากมีแขนมีขาไว้หากินเลี้ยงครอบครัว ในขณะที่คนมือดีๆ เท้าดีๆ ใช้แขนขาที่มีไล่ตีทำร้ายผู้อื่น ยังมีคนเป็นคนใบ้ในโลกที่อยากได้พูดบอกรักแม่สักที ในขณะที่คนพูดเสียงดังฟังชัดกับพูดจาดีๆกับพ่อแม่ไม่ได้ คนมือกุดนิ้วด้วนไม่รู้เท่าไหร่ อยากมีมือไม้ไว้ใช้จูงมือใครสักคน คนที่มีมือดีนิ้วครบบางคนกับใช้มันพิมพ์ด่าโพสต์ด่าใครต่อใคร คนชราอยากมีโอกาสกลับมาแข็งแรง เพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระลูกหลาน ในขณะที่หนุ่มสาวร่างกายแข็งแรงกลับไม่ยอมทำมาหากินอะไร ได้แต่แบมือขอเงินพ่อแม่ใช้ไปวันๆ ตาดีๆทำไมยังเอาแต่ตามอ่านดราม่า มือดีๆทำไมเอาเวลาไปใช้นั่งคอมเมนต์ นั่งโพสต์ด่าคนอื่นเขา คนบางคนมือดีๆ เท้าดีๆ แต่กลับไม่คิดพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น คนที่เขาแย่กว่าเรา คนที่เขาลำบากกว่าเรา เขายังต้องต่อสู้ไม่คิดจะย่อท้อเลย เราแข็งแรงดี มือดีเท้าก็ดี แล้วเรายังไม่คิดจะสู้เหรอ ถ้าหากหนักไม่เอาเบาไม่สู้ รู้ไว้เลยว่าอนาคตลำบากแน่ ขอขอบคุณบทความสิริทัศน์สมเสงี่ยมจาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ